สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้มาชมน้องแมวนะครับผมนู่นลูกอยู่ข้างล่างนู่นลูกอยู่ข้างล่างนู่นนะเห็นไหมนู่น ลูกอยู่ข้างล่างนู่นนะ นู่น พ่ออยู่ข้างบนนะครับลายเดียวกันเลยนะครับ นี่นะครับผมนี่ ดูครับลายเดียวกันเลยนะครับ ผมพิมพ์เดียวกันเลยนะครับนู่นนะครับ ลูกเขานะครับ ผม ลูกเขาเดินอยู่ข้างล่างนู่นนะ ซูมเข้ามาใกล้ๆนู่น มันจะเป็นลูกของเขานะครับนู่นเลยนะครับ ลูกจิ้มจุ่มนะครับ ผม ดูนะครับ ผมนู่นนะครับ ผม เดินข้างล่างจิ้มจุ่มสอง จิ้มจุ่ม มันมองหาละนู่นนะรู้หาอะไร เขาจะไปไข่ไว้ข้างล่างนะครับนู่นนะครับผม เหมือนกันเป๊ะเลย เนี่ยพ่ออยู่นี่ นู่นนะ เหมือนกันเป๊ะเลย ยมเนี่ยดูจมูกครับจมูกก็ดำ ดำเหมือนกันเลยนู่นหันฟับมาแล้วนู่น นู่นลูกนู่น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  นู่นมองลูกนู่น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  ไม่มองลูกอีกจะกินอย่างเดียวนี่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 เอานี่เอา นี่ โอ้ ไปแล้วครับไปกระดูกแล้วไปแล้วครับนี่ครับนี่อยู่ดีเลย เหมือนกันเป๊ะเลย ครับ พ่อลูกนะครับพ่อลูกพ่อลูก มันจะเป็นลูกเขานะครับอยู่ข้างล่างโน่นเลยนอนละนอนละหนูจมูก นอนแล้วนอนแล้ว นี่เลย เหมือนกันกับพ่อเลยเหมือนเป๊ะเลยจมูก ก็มีจุดดำเหมือนกัน นู่นเลย มีจุดดำเหมือนกันนะครับจมูกมีจุดดำเหมือนกัน พ่อลูก คู่แฝด คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับผม เอ๊บนี่ขึ้นมาแล้วเนี่ยมองละมองเห็นพ่อแล้ว ข้างล่างนู่นมองเห็นพ่อแล้วไม่มีแล้วหมดแล้ว มองเห็นพ่อแล้วหมดแล้วหมดแล้วนู่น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 เขามองอยู่นู่นข้างล่างนู่นนู่น นู่นลูกมองอยู่ข้างล่างนู่นน่ะ นู่นน่ะ ลูกมองอยู่ข้างล่างนู่นน่ะ ให้ลงไปหาลูกเหรอ ฮะ ลงไปหาลูกเหรอ ฮะ ไม่ลงมาเนี่ยจมูกเนี่ยจมูกดำเนี่ยจมูกดำเนี่ย <laughs> จมูกดำ จมูกดำจมูกดำเนี่ยเหมือนกันเลยเนี่ยอยู่ฝั่งเดียวกันด้วย นะ ลงไปไข่ไว้จำลูกไม่ได้เหรอนู่นน่ะนู่นน่ะมองมาเห็นนะนู่น เห็นไหม เนี่ยไอ้ขี้ดื้อนี่ ทั้งขี้ดื้อทั้งอ้วนบึกเลยเนี่ย ไม่ชวนลูกขึ้นมาล่ะฮะ ไม่ชวนลูกขึ้นมาอยู่ข้างบนเหรอ ฮะ ไม่ชวนลูกขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้ว นู่นนู่นนู่น นี่ไงลูกนอนอยู่นั่นน่ะ นู่น จมูกดูจมูกดูจมูก จมูกเหมือนกันเลย จมูกดำเหมือนกันเลย <laughs> นอนสบายเลย อะไรนะ เนี่ยดูจมูกดูจมูกจมูกดำเนี่ยจมูกดำเนี่ยเนี่ยจมูกดำเนี่ย เนี่ยเนี่ย <laughs> จมูกดำเนี่ย <laughs> จมูกดำไหมเนี่ยจิ้มจุ่มเนี่ย ลูกก็มีเหมือนกันอยู่ฝั่งเดียวกันด้วย คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายครับผม